สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับกับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออาจารย์เจตนะครับรายการของเราเป็นรายการที่เผยแพร่ผ่านทางหลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คลื่นวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ หรือว่าที่เพจ Facebook ของผมเองครับชื่อเพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนะครับเราจะพยายามเอาวิทยาศาสตร์สาระต่างๆมาคุยกับท่านผู้ฟังนะครับว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วครับอย่างวันนี้ก็มีรายงานข่าวครับน่าสนใจทีเดียวบอกว่านอกจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อยู่นอกบ้านที่เราหายใจเข้าไปแล้วบอกว่าอันตรายเนี่ยกระทั่งฝุ่นที่อยู่รอบตัวเราฝุ่นที่อยู่ในบ้านเรือนเราเองเนี่ยครับถ้าเราไม่ปกป้องไม่ดูแลไม่ทำความสะอาดบ้านเรือนเนี่ยโอกาสที่จะรับฝุ่นพวกนี้เข้ามาแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ด้วยเนี่ย เกิดขึ้นได้นะครับเขาบอกงั้นครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนหลายๆบ้านละเลยกันครับเป็นเรื่องที่เราต้องกลับมาทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันเราเนี่ยนะครับเราก็มักจะเตือนกันมาค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นจิ๋วนะครับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วมันก็มีเพิ่มสูงขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับฝุ่นพวกนี้เป็นฝุ่นที่ปกติคือตาเรามองไม่เห็นมันเล็กมากๆเลยนะครับแล้วก็ก็รู้ว่ามันเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราได้นะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพมากมายอันนี้เราก็เตือนกันมาเยอะว่าเวลาช่วงไหนมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ออกไปนอกบ้านนะครับทีนี้แต่ฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ฝุ่นนอกบ้านครับฝุ่นในบ้านก็มีครับแล้วบางทีมันก็เป็นฝุ่นที่หลายระดับนะครับไม่ใช่แค่ฝุ่นเล็กๆอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า บางทีก็เป็นฝุ่นใหญ่ขึ้นฝุ่น พี เอ็ม สิบ ฝุ่นที่เราเรียกว่าตาเราก็มองเห็นก็มีครับแล้วก็พวกนี้ก็อันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับที่สำคัญคือในบ้านเรือนของเราเนี่ยมันก็มีจุดที่สะสมฝุ่นโดยได้หลายๆจุดเหมือนกันโดยที่เราทีเราก็เผลอๆไปไม่ได้รู้ตัวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พื้นบ้านที่ผ้าม่านที่นอนของเราบางทีตุ๊กตาของลูกก็มีฝุ่นสะสมได้ครับแล้วพวกเราเองเนี่ยปัจจุบันก็ชอบใช้ชีวิตกันแบบที่ค่อนข้างจะเร่งรีบมากขึ้นนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับมานั่งทำความสะอาดบ้านดูแลเป็นประจำเนี่ยครับนี่เรื่องปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่ทำให้ฝุ่นสะสมอยู่ในบ้านค่อนข้างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องกลับมารณรงค์กันเพื่อจะต้องทำความสะอาดบ้านเป็นประจำด้วยครับนะเขาบอกว่าแม้มองไม่เห็นฝุ่นก็ต้องถูเป็นประจำนะครับสโลแกนเขาบอกงี้แม้มองไม่เห็นฝุ่นก็ต้องถูเป็นประจำครับเราต้องพยายามลดบรรดาสารเคมีสิ่งปนเปื้อนตัวของเชื้อโรคต่างๆที่มากับฝุ่นด้วยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราป่วยไม่สบายก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็บอกว่าถ้านอกจากฝุ่นที่เราออกไปเชิญนอกบ้านเนี่ยครับสูดดมเข้ามาเนี่ยแล้วฝุ่นในบ้านมันจะมาจากไหนครับแน่นอนมันก็มีทางมาหลายทางนะอาจจะมีเรื่องของที่เข้ามาตรงๆเลยครับมามาทางกระแสลมเข้ามาเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมาทางประตูมาทางหน้าต่างก็ได้ บ้านใครบางคนบอกติดแอร์มิดชิดแล้วเนี่ยครับทำไมฝุ่นยังเยอะบ้านผมก็เป็นเหมือนกันนะฝุ่นก็ยังเยอะได้เนี่ยบางทีมันก็มาจากตัวเราเองเนี่ยครับมากับเสื้อผ้ามากับรองเท้าเราเดินเข้าเดินออกบ้านเนี่ยฝุ่นก็เข้ามาได้ครับปัญหาคือเรามองไม่ค่อยเห็นฝุ่นนะครับพอเราไม่ค่อยเห็นฝุ่นเราก็บอกว่ามันจริงๆแล้วฝุ่นในบ้านเราเนี่ยถึงมองไม่เห็นนะมันก็เกิดใหม่ตลอดเวลาครับเพียงแค่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองครับแล้วเราก็เลยจะละเลยนะมันจะแบบโอเครอจนพื้นมันหมองๆดำๆคล้ำๆก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำความสะอาดดีกว่าทีนี้เราก็เลยต้องหาวิธีการพิสูจน์กันนะครับเพื่อให้เห็นว่าแม้แต่ฝุ่นในบ้านของเราเนี่ยจริงๆมันเกิดใหม่ได้ตลอดเวลานะครับแล้วเราก็ควรต้องทำความสะอาดเช็ดถูบ้านเป็นประจำด้วยบางทีมองไม่เห็นด้วยตาเราจริงเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดเราเช็ดถูเป็นประจำเนี่ยครับมันก็จะสะอาดขึ้นมาลองดูซิว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับ จากการทดลองที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับก็คงพอจะเห็นนะครับว่าถึงเราจะรู้สึกว่าเออทำความสะอาดบ้านไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่ฝุ่นมันก็เข้ามาเรื่อยๆในบ้านได้ลอยมากับอากาศได้มาจากการที่เราเดินเข้าเดินออกเหมือนที่ผมทำให้ดูว่าผมก็ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็พาฝุ่นเข้ามาในบ้านได้เนี่ยนะครับแล้วมันก็ไปสะสมอยู่ตามพื้นบ้านได้จริงๆนะครับบางทีเราเรามองไม่เห็นนะครับเรามองไม่เห็นง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดเราหาวิธีการรวบรวมมันเข้ามาด้วยกันมันจะเห็นภาพชัดขึ้นอาจจะต้องใช้อย่างที่ทำให้ดูครับอาจจะต้องใช้ไฟฉายไปส่องอาจจะพอเริ่มเห็นบ้างหรือถ้าเกิดเอาไม้กวาดมากวาดรวมกันเอากระดาษไปเช็ดถูตอนนี้ถึงจะเห็นแล้วถึงเราจะเริ่มรู้ตัวว่าโอ้จริงๆแล้วฝุ่นมันก็ก็เยอะนะนะครับบางทีเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันไม่ชัดแต่ถ้าแสงจากหลอดไฟเราหรือว่าไฟฉายเราสะท้อนปุ๊บเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าฝุ่นเนี่ยมันสะสมอยู่มันสะท้อนแสงให้เราเห็นได้ครับนี่ก็เลยเป็นว่าฝุ่นในบ้านเราเนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลานะครับเพียงแต่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นการที่เราต้องคอยดูแลทำความสะอาดบ้านเป็นประจำถูพื้นบ้านเป็นประจำบางทียังไม่เห็นว่าฝุ่นหนาแต่ก็ควรจะทำเป็นประจำครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของอนามัยที่ดีของเราและก็ครอบครัวเราด้วยนะครับทีนี้รู้นะครับว่าฝุ่นในบ้านเนี่ยมันสะสมได้จริงๆนะครับแต่ว่าแล้วฝุ่นเนี่ยมันมีอันตรายต่อสุขภาพของเราแค่ไหนครับเขาบอกว่าจากงานวิจัยเป็นระยะเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพค่อนข้างชัดว่ามลพิษในอากาศเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะครับมากกว่าที่เราเคยแบบตั้งแต่เด็กๆเราก็ไม่เคยใส่ใจนะแต่ในนี้เขาบอกว่างานวิจัยมันออกมาเยอะเลยครับอย่างองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยเขาบอกว่าประเมินแล้วนะประชากรในโลกเนี่ยต้องตายก่อนเวลาอันควรนะครับเนื่องจากมลพิษในอากาศจากทั่วโลกเนี่ยครับมากถึงประมาณหกล้านคนต่อปีนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากทีเดียวนะครับแล้วเรานึกภาพว่าในจำนวนนี้นะครับเป็นเด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องน่าเศร้าทีเดียวนะครับก็คือประมาณ หกแสน คนต่อปีเนี่ยที่ต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากเรื่องของมลพิษทางอากาศครับมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นด้วยว่าในพื้นที่ไหนเนี่ยครับที่คุณภาพอากาศแย่ลงแย่ลงเนี่ยครับอัตราการที่คนเราต้องไปเข้าห้องฉุกเฉินไปเข้าในระบบของโรงพยาบาลรักษาโรคเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับเป็นเป็นปฏิภาคมาเลยครับเพราะว่ามลพิษเนี่ยทำให้ปัญหาสุขภาพที่แต่ละคนอาจจะเคยมีอยู่แล้วเนี่ยมันกำเริบขึ้นมาได้ด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้เป็นสาเหตุของโรคต่างๆที่เกินคาดอย่างพวกโรคหัวใจเป็นหัวใจวายได้ด้วยหลอดเลือดในสมองก็เป็นได้นะครับหอบหืดกำเริบก็เป็นได้เช่นกันครับ พวกฝุ่นเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่ตัวสาเหตุหลักอย่างเดียวนะครับที่เป็นปัญหาเรารู้ว่าฝุ่นเนี่ยเขาถ้าหายใจเข้าไปเยอะๆแน่นอนครับทำให้ระบบทางเดินหายใจเราผิดปกติได้ทำให้เราหายใจลำบากทำให้เราเจ็บหน้าอกนะครับพวกนี้เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราไม่รู้ตัวบางทีเราไอจามเป็นประจำเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเกิดจากฝุ่นนะครับแต่ว่าฝุ่นเนี่ยยังมีปัญหามากกว่านั้นคือมันเป็นสารภูมิแพ้ด้วยครับนะตัวมันเองก็เป็นภูมิแพ้มันก็พาสิ่งอื่นมาด้วยในร่างกายนะครับสังเกตว่าคนหลายๆคนก็เป็นโรคที่เป็นภูมิแพ้กับสารพิษจากฝุ่นได้นะครับหรือยิ่งกว่านั้นบางทีมันมีอย่างอื่นที่ปนมากับฝุ่นอาจจะมีเรื่องของของไรฝุ่นนะครับก็เป็นพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยที่ทำให้เกิดร่างกายเราแพ้ได้ก็เป็นโรคประจำตัวของหลายๆคนครับลูกสาวผมก็เป็นแพ้ไรฝุ่นเหมือนกันด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ เชื้อโรคหลายอย่างครับปนมากับฝุ่นละอองได้ครับเชื้อโรคพวกนี้มาเข้าสู่ร่างกายนะครับมันก็จะทำการให้เกิดปัญหาขึ้นในสุขภาพร่างกายได้ปัญหาเรื่องเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการทำงานแย่ลงนะครับเซลล์ทำงานหนักขึ้นจากการที่เจอกับเชื้อพวกเชื้อโรคพวกนี้ครับสาเหตุของโรคต่างๆที่เราคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดโรคถุงลมโป่งพองโรคปอดอุดตันโรคมะเร็งปอดที่ว่ากันว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ top ๆของสาเหตุการเสียชีวิตในไทยเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็เพราะมาจากเรื่องฝุ่นนี่แหละครับผมคิดว่าเราควรจะต้องมารณรงค์กันใหม่เรื่องเกี่ยวกับฝุ่นในบ้านนะครับบอกว่าอย่ารอให้เห็นฝุ่นแล้วค่อยถูครับนะเราต้องพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เป็นว่าถ้าเราไม่เห็นฝุ่นเนี่ยครับก็ควรจะต้องถูพื้นเป็นประจำเหมือนกันครับมันจะเป็นเรื่องของสุขอนามัยที่ดีของเรานะครับและถ้าให้ดีนะครับเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์น้ำยาถูพื้นนะครับให้มีประสิทธิภาพในการขจัดฝุ่นด้วยครับนะต้องเป็นน้ำยาที่สามารถขจัดฝุ่นละอองต่างๆขนาดเล็กต่างๆได้ดีก็ยกตัวอย่างเช่นน้ำยาถูพื้น Magic Clean นะครับอันนี้ก็เป็นสูตร Lily Bouquet ที่ผมใช้ที่บ้านเนี่ยนะครับก็ถูเพียงแค่หนึ่งรอบครับนะก็สามารถใช้พื้นบ้านเนี่ยสะอาดได้แล้วครับขจัดได้ทั้งฝุ่นแล้วก็คราบต่างๆนะครับพื้นบ้านเราก็สะอาดอนามัยดีห่างไกลฝุ่นครับแล้วเดินสบายเท้าด้วยนะครับนะแห้งเร็วด้วยนะครับทำความสะอาดบ่อยๆครับนะพื้นบ้านของเราจะได้ไม่มีฝุ่นไม่มีปัญหาอีกต่อไปครับดังนั้นก็สรุปนะครับว่าที่มีรายงานข่าวกันว่านอกจากฝุ่นนอกบ้านแล้วเนี่ยนะครับฝุ่นในบ้านที่สะสมกันอยู่เนี่ยครับแล้วเราไม่ค่อยทำความสะอาดเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้เนี่ยเรื่องนี้แน่นอนครับเป็นเรื่องจริงครับ